เพื่อนๆในเองอยู่กับเกม โอ้ย Toilet Tower Defense นะครับผม ก็มันอาจจะงงว่ามันเป็นวันแห่งความรักได้ไงเดี๋ยวดูข้างหลังนี้นะครับ จะเป็นหน้าปกคลิปของทุกคนนะครับ ข้างหลังนี้นะครับ จะเป็นหน้าปกคลิปของทุกคนนะครับ หน้าปกสุดท้าย epic bro อาจจะดูว่าแค่นี้มันจะมีอะไร โอ้ยหยุดเทมาดิ ผมมีตัวแค่นี้นะ เพราะมันเป็นแบบในโทรศัพท์เนาะ แต่ในแท็บมันมี godly เก่าเลยนะ อันนี้เป็นกล่องที่ผมฟาร์มมา1 ชั่วโมงเต็มๆ เฮ้ยได้ฟาร์ม แล้วมันจะบ่งบอกวันแห่งความรักยังไง ไม่สนครับ เราจะมาปลูกทุ่งวาฮาดีเลนเดอร์นะไม่ใช่ละ Blue stop please เอาใหม่ โคตร scammer เลยบอบอเราอาจจะเล่นได้แค่ตาเดียวเพราะตาหนึ่งมัน10 นาทีเลยเนาะ มันเหมาะสำหรับไลฟ์สดมากกว่า แต่ว่าผมพูดถึงบ่อยก็เอามาเล่นนะครับ ผมมีกล่องเดียวถ้วนนะ เพราะฉะนั้นก็ เราจะมาปลูกทุ่งลาเวนเดอร์นะครับผม แต่ก่อนอื่นจะอัพเอลให้ตันก่อนแล้วค่อยไปปลูกทุ่งลาเวนเดอร์ ทุ่งลาวันฮาร์จีอาจจะไม่ได้เลือกโหมดนะ หรือโหมด nightmare นะ ผมมีตัวแค่นี้ ฟาร์ม 150เอง มันมีทั้งฟาร์มเก่า ฟาร์มซานต้า ฟาร์มฮาโลวีน แล้วก็ฟาร์มทุ่งลาเวนเดอร์150เลยล่อ เอลถูกกว่านี้กูสภาพ เดี๋ยวเราจะวางทุ่งลาเวนดีให้ดูนะครับพรมโอ้ย ครั้งหนึ่งได้50ตังค์แล้วก็มาปลูกสวนย่อมนะครับ ของหลังบ้านของพวกเราครับ สวนย่อมนะครับ นี่ครับ นี่เราปลูกไว้นะครับ โคตรโหด อาจจะดูกากนะครับ แต่เอลมันโหดมากเกิดอัพตันแต่ตอนนี้มันเพิ่งเวล2เพราะฉะนั้นเราต้องการดอกไม้เอาไปขายนะ เพื่อที่เราจะได้กำไรเงิน ฆ่ามอนให้ได้150แล้วค่อยกด skip เราต้องการความจัดระเบียบนะครับ เป็นเรื่องที่โหดมาก มันอาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ มันอาจจะแบบกระตุกเป็นบางทีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจมันมากนะ มันกระตุกอยู่แล้ว นี่ขนาดผมเอากราฟิกออกนะ คือกราฟิกออกหมดเลย เดี๋ยวมันจะ lag ถ้าเกิดผมก้มหน้าแบบนี้มันจะไม่ lag แต่พอเงยหน้ามันจะมีความ lag นะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะก้มหน้านะครับ เฮ้ยมันวางได้ นี้เลยเหรอ ว้าว แต่ว่าขายก่อนครับ ตรงนี้มันจะ บานระเบิดแล้ว เดี๋ยว ปกติมันวางได้4ตัวนะฟางฟ้าแบบเนี้ยเอ้ย5ดิ แต่น่าจะวางได้5นะอันนี้ก็น่าจะวางได้5นี่ โอ้โห แลกสุดชีวิตโอ้ยตอนอัดมันเป็นอะไรไม่รู้มันชอบแหลกๆขนาดแบต40มานะ ตอนนั้นแบต30กว่าเอง โอ้ดีเมรโร ถ้าเกิดอันนี้มัน50ครับครับ5 5 25 250ครับเรา skip ทีนึงได้250คุ้มมาก เรายังไม่ได้อัพขั้นนี้เลย ก็ว่ามันดูตีช้า คุ้มมากเลย โตมาโตมาตัวนี้มันกันได้ด้วยครับดู บางทีมันก็หลับไปเลยนะครับ แป๊บเดียว2 นาที50วิละอาจจะ3แล้วนะไอ้บนมันจะมีเวลาบอกนะเผื่อมันมีคนแบบเล่น speedrun อะไรแบบนี้ เราจะปลูกสวนย่อมของเรานะ ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ max แล้วก็จะวางทีวี มันไม่ได้ดีอะไรเลยนะเอลมันดีกว่าด้วยซ้ำนะพอเกิดอัพตันเอลมันดีกว่าเยอะเลยนะแต่ว่าผมก็จะวาง เพราะเดี๋ยวมันจะเหงา ต้องอัพตันนะทีวีถึงจะแบบ โหสุดยอด ฮาร์ดดีไม่ใช่ละ ฟ้ามันก็จะให้เงินนะเพราะไปขายดอกไม้ ได้ขายได้ทีนึงก็ได้เป็นร้อยอยู่ แต่ตอนนี้น่าจะได้ทีละพันละ 4 5 20 2,000เฮ้ยไม่ใช่แล้วอะไรอ่ะ ก็1,000นะครับได้ประมาณ1,000ถ้วน เป๊ะๆแบบพันเป๊ะๆเลย เวรละ สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีครับ skip เลย เฮ้ย skip ดิเฮ้ย อ๋อแล้วมันเดินผ่านไปแล้ว ไม่ทันละโอ้โหจะอัพเอลตัน มันตันแล้วครับ ดูยิงรัวคนยิงรัว faster and strong get and better ได้ตัว stun มาครับจังหวะนี้หลับโอ้โหเรียบร้อยเลย ถ้าเกิดมีอาการค้างหรือ lag ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนับ มันเป็นแบบนี้ตลอดเวลาเล่น ก็เลย เวลาอัดไอ้พวก map เวลา Roblox ไม่มี map อะไรเหลือแล้วก็อาจจะใช้แท็บอัดนะครับ มัน lag มากเลย เราควรปลูกสวนให้เต็มสี่อันนะครับ เพื่อที่เราจะได้เก็บเกี่ยวได้เยอะขึ้นและมากกว่านี้ไอ้นี้มันโดนอยู่ เหลือนิดเดียวตรงนั้น ปลูกสวนย่อมนะครับ โอ้ย เนี่ยเป็นทุ่งดอกไม้ เป็นทุ่งดอกไม้นะครับ หลังจากที่เป็นวงกลมสี่อันตอนนี้พออัพตันและเป็นดอกกุหลาบ มันก็เป็นดอกกุหลาบนี่แหละ แต่มันเป็นรูปหัวใจเฉย ที่ผมเลือกแบบนี้มาเพราะผมพูดเยอะและแบบอื่นมันก็น้อยมากเลย <coughs> เวลาพูดแล้วมันจะชอบเข้าปากครับ แม่ผมเปิดแอร์ อุ้ยอาบรูรัวรัวรัว แต่เป็นหัวใจสุดลึกซึ้งของใครไม่รู้ไม่สนใจ เอลมันตั้งแต่อีเวนต์ดีแล้วนะครับ ผมก็เอามาใช้อยู่ มันเป็น legend ที่เกือบดีที่สุดแล้ว เอ้ยดีที่สุดเดี๋ยวต้องเรียกว่าดีที่สุด ถ้าเกิดอัพตันนะดีที่สุด มันได้เงินน้อยครับไซต้าทีวีได้เยอะมากเลยครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็แบบอู้อู้คนอื่นวาง godly ผมวาง legend ทีไททันทีวีแมนโคตรโหดโอ้ยโอ้ยไม้ดูดซ่วม โอ้เวนไม่เป็นไรอ๋อมันหมุนละเรียบร้อย หันทีเดียวหายเกือบหมด ขนาด damage แค่800นะครับ เป็น godly หันไปนี่ไม่เหลือแม้แต่ฝุ่นครับ อันนี้ยังเห็นตัวบ้างนะ godly หันไปทีเดียวไม่เหลือแต่ฝุ่นนะ มัน damage 10,000เลยนะ แต่บอสมันก็ยังเหลือรอดนะ ไม่ถึงขนาดหายไปเป็นฝุ่นขนาดนั้นเราต้องเกรียน Skibidi โดยการทำสี่มุมนะครับ นี้เลย โคตรโหด โคตรจอจริง ตึงจัด พอได้ฟาร์มก็แบบนี้นะครับ easy ไปทุกอย่าง คือตอนแรกอะผมไม่มีฟาร์มใช้อะก็เลยจะตั้งใจรีวิวไอตัวที่มันกากที่สุดอะไอ common แต่ว่าได้ตัวนี้มามันดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ดีเลย มี30ปีครับ ตอนนี้ก็น่าจะ8นาทีกว่าแล้วครับ ไททันทีวีแมน4ตัว เดี๋ยวเขาไปวางดักหน้ามัน skip wave หนึ่งตอนนี้อัพได้แค่ตัวเดียวเอง เพราะมัน 3,000 ไง Godly มันมีเลเซอร์ออกมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันดีกว่ามากเลย แต่มีแค่ Cinema ก็ดีเกินพอละ Cinema มันก็ดีแล้วนะครับ แต่ Cinema จะอัพแพง แต่ว่าดีมาก ตอนนี้ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ครับ แล้วก็จะขายเอลนะเพื่อการกุศลเงิน <laughs> ทีวีมันจะมีบั๊กอะไรไม่รู้ที่มันจะมีแบบปล่อยพวกนี้มันหลุดไปโดยที่วงมันนี้เนี่ย ก็งงนะครับ สงสัยบางที จะรออะไรล่ะครับ ก็วางเอลซี คือมันเหมือนไม่เห็นตัวเล็กๆนะครับ ซึ่งทำให้มันตีไม่ได้นะ ไม่รู้มันเป็นอะไร บั๊กนี้มันแก้ไม่ได้ด้วยนะครับ คือคนสร้างเขาไม่ได้แก้ ขุดระเบิดมา เรียบร้อย หลับ3เฮ้ยรีบตื่นดิ มีเงินเป็นหมื่นแล้ว แต่เงินเป็นหมื่นเป็นเรื่องธรรมดาครับ ผมเคยมีเป็นแสน ใครที่มันมีแบบซานต้าทีวีฟาร์มก็ไม่แปลกใจหรอก เนี่ยเห็นปะคือมันผ่าโดนนะครับ แต่มันเหมือนไม่เป็นอะไรเลยเห็นปะเห็นไหมเห็นไหม คือเกมมันบั๊กนะครับ เป็นหลายตาละ เห็นไหมเห็นไหมตัวเล็กๆมันก็จะผ่านไปแบบ easy เลย มันเหมือนแบบเกิน limit ตัวมันเหมือนแบบมันมองไม่เห็นอะ ผมก็เลยต้องวางเอวนะครับ กูเลือกเกือบแสนอยู่นะบอส เอ๊ะและตัวเล็กๆมาเยอะด้วยครับ เหมือนมาสกัดผมโดยเฉพาะ เพราะมันตีไม่โดนนะครับ คือมันต้อง พึ่งเอวนะครับ เพราะมันตีไม่ได้ มันเป็นบั๊กอะไรไม่รู้ คือมันตีได้แต่บางตัว บางตัวมันก็ตีไม่ได้นะ ไม่รู้ทำไม เอวไหวปะเนี่ย มันมาเยอะมากเลยไง มีแค่ตัวเดียวที่ตีได้ก็คือเอลกับตัวเล็กๆตัวอื่น ตัวนี้น่าจะตีไม่ได้อย่างนี้ ฟังเอลเพิ่มก่อน แต่มันไม่ไหว เฮ้ย200,000 ว้าว ผมก็เล่นชนะไปหลายตา คือเล่นในพวกนี้ก็จะได้ ไม่ได้กล่องนะครับ ได้ point อ๋อนี่บอสอยู่นี่ มันวิ่งไปไวมากเลย มาไวไปไวนะ เดี๋ยวก็จะตายแล้วครับ ตายละ มาไวไปไว เอล3ตัวลุมกระทืบเร็ว เนี่ยคือมันตีไม่เข้ามันแบบบางตัวมันตีไม่โดนครับ มันเป็นตัวแว่นตาย อ๋อแสดงว่าตัวเล็กก็คือตัวแว่นตาดิ อ๋อใช่ใช่ โอเคเพื่อนๆไปได้ไปกันนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่องดีเวด้วยครับ โอเค บ๊ายบาย goodbye กดถูกเกียบแนะนำว่าให้มาเล่นนะ โอเค บ๊ายบาย goodbye